สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการถอดข้อความจากคลิปนะครับ โดย Microsoft 365 องศานะครับ เราก็พิมพ์ Microsoft 365 องศาใน Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยครับ เราจะเจอหน้าตาของ Microsoft 365 องศานะครับใครมีรหัสก็ล็อกอินเข้าเลยนะครับ ส่วนที่ใครไม่มีก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการใช้แบบเสียเงินนะครับ หรือว่าเราสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ถ้าใครไม่ได้เป็นสมาชิกแบบเสียเงินจะใช้คำสั่งนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปเราก็เข้าไปที่ตัว Word นะครับ กดสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาได้เลยครับ เราก็จะได้หน้าตาของ Microsoft Word มานะครับ แล้วเราไปตรงที่ปุ่มรูปไมค์นะครับ คลิกเลือก เพื่อจะให้ถอดเสียงออกมานะครับ ต่อไปนะครับเราก็ตั้งค่าตัวนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ เลื่อนหาดูนะครับ เลือกที่เป็นภาษาไทยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะอัปโหลดคลิปที่เราจะทำการถอดนะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปของเรานะครับ อันนี้เลือกคลิปที่เป็นคำเทศของอาจารย์นะครับ มาหนึ่งคลิปเนาะที่เราจะทำการถอดนะครับ Copy link นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์นี้ไปวางในโปรแกรมดาวน์โหลดของเรานะครับ เราก็ทำการเปิดโปรแกรมดาวน์โหลดของเราขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกตั้งค่าให้เป็นดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ MP3 นะครับ Audio นะครับ เราไม่ต้องเอาตัวคลิปมาครับ เอาแค่ตัวเสียงมาก็พอนะครับ แล้วก็ทำการกดวางลิงก์ได้เลยครับ นี่เราก็จะรอโปรแกรมดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ข้อดีที่เราเลือกเป็นไฟล์ Audio นะครับ จะทำให้ไฟล์ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วเราก็ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดเยอะนะครับ ก็ทำให้เราประหยัดอินเทอร์เน็ตไปได้ด้วยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กลับไปที่หน้า Microsoft Word นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดไฟล์ครับ ก็ไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการถอดเสียงนะครับ ให้มาเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็จะรอโปรแกรมแป๊บหนึ่งครับ แต่ขั้นตอนนี้จะไม่นานนะครับ เมื่อโปรแกรมถอดเสียงข้อความเสียงให้เราแล้วนะครับ แล้วก็มาด้านล่างนะครับ มากดเลือกตัวนี้นะครับ เพื่อให้ส่งออกไปเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวหนังสือที่ถอดมาจากคลิปเสียงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พี่น้องก็ทำการเซฟไฟล์นะครับ แล้วก็ส่งให้ทีมงานท่านอื่นต่อไปได้เลยนะครับ